ค่ะก็มีการเซ็นหย่าไปเรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันก็หวิวเหมือนกันนะคะ มันถามว่ายากไหม ยากมากค่ะ เพราะแบบ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน แบบบางคนแบบอุ๊ย สงสารน้อง เอ้ยไม่ต้องสงสารเลย เพราะว่าก้าไม่ได้ขาดอะไรเลย ชีวิตตอนนี้ happy ดีค่ะ ก็มีความสุขดี จริงๆอะเรื่องของเรามันคุยกันเคลียร์มานานแล้ว มันเป็นปีแล้ว เพียงแต่แค่นิวไม่ได้ออกมาพูด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่นิวออกมาพูดแล้ว ก็คือสภาพจิตใจนะตอนนั้นมันโอเคแล้วอะค่ะ ถามว่ายากไหม ยากมากค่ะ ยากมากเพราะแบบ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยาก เหมือนเราอยากเหมือนใช้คำว่าล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน อะไรตอนนั้นนะตอนนั้นที่คิดนะคะ ก็แบบพยายามไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะพยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริงๆ แล้วมันก็ผ่าน process ในการคิดด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริงๆ เราก็เลยต้องตัดสินใจแบบนี้
อย่างตอนนี้คือนิวเคลียร์ก็กลับมาใช้นามสกุลตัวเองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือมีขออนุญาตถามคือมีการจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็มีการเซ็นหย่าไปเรียบร้อยแล้ว
บอกได้ไหมคะว่าตั้งแต่ช่วงไหน
อะไรนะคะ
ตั้งแต่ช่วงไหนบอกได้ไหม
จริงๆคือว่าจะเซ็นน่ะก็สักพักแล้วค่ะแต่เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ทีนี้แล้วเองค่ะเพราะว่าเรามีเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยไงคะก็เลยแบบไม่ได้ว่างไปเซ็นมันก็หวิวเหมือนกันนะคะมันก็แบบแต่ตอนจะไปเซ็นแล้วก็คุยกันเอ้ยวันนี้ว่างไหมพวกเราโอเคว่างไปด้วยกันก็แบบเล่นมุกคุยเล่นกันตลกเสร็จก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันปกติอะค่ะเหมือนมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะใช่แต่ตอนเซ็นก็แบบ ก็มีนิดนึง
น้ำตาไหลไหมคะ
ไม่ค่ะแต่ตลกมากแบบคนที่เขาทำเรื่องให้อะค่ะ เขาก็ไม่ควรจะถามนะเขาก็แบบไหนเลิกกันทำไมอะคะแล้วแบบจะกลับมาเซ็นใหม่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาใบนี้ไปว่าอยากกลับมาเซ็นใหม่แล้วแล้วลูกอยู่ใครแบบถามแบบอยู่กับอีเพชรก็ ค่ะค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าคือก่อนแต่งงานนิวก็ไม่ได้อยู่ก่อนแต่งอะค่ะก็คือนิวอยู่บ้านนึงพี่เพชรอยู่บ้านนึงเวลาเรามีปัญหาหรืออะไรกันนิวก็กลับบ้านแต่ครั้งนี้คือเราต้องมาอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงมันมีหลายๆอย่าง ที่มันไม่สามารถ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะแต่แค่คนสองคน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่นั้นแหละ ไม่มีจริง
ในเวนั้น
ไม่มีจริงๆเลยคือถ้ามือที่สามอะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วค่ะใช่ไหมถ้ามันมีเรื่องมือที่สามเราจะมาเจอหน้ากันแบบนี้มันไม่ได้แล้ว คือนิวกับพี่เพชรเวลาอยู่กับไทก้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมเล่นกับลูกเหมือนเดิมเจอกันทุกวันเหมือนเดิมน้องก็แบบไม่ได้ขาดอะไร แบบบางคนแบบอุ๊ย สงสารน้องหรืออะไรมาคอมเมนต์สงสารน้องโน่นนี่นิวบอกเอ้ยไม่ต้องสงสารเลยเพราะว่าก้าไม่ได้ขาดอะไรเลยพ่อไม่ได้ทิ้งเขาแม่ไม่ได้ทิ้งเขาทุกคนยังแบบให้เขาเต็มร้อยเรายังอยู่พร้อมหน้าแบบยังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะก็ คือนิวก็จะมีคอนโดบางทีนิวก็พาก้าคือเราก็มีแบ่งเวรกันชัดเจนพาก้าไปนอนคอนโดบ้างหรือวันไหนอาไปนอนบ้านอากงอาม่าบ้างเพราะว่าบ้านนิวยังสร้างไม่เสร็จไงคะ
แสดงว่าตอนนี้นิวออกมาจากบ้านนั้นไปแล้ว
ก็แต่นิวก็ยังนอนหลักๆอยู่ที่บ้านนั้นอยู่ยังอยู่รั้วเดียวกันอยู่นิวก็จะมีโซนของนิวห้องส่วนตัวของนิวเลย น้องไม่งงเลยค่ะเพราะปกตินิวเป็นคนนอนกับก้าตั้งแต่เด็กคือไม่ได้นอนพร้อมกัน3คนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ค่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึก คืออยากให้เขารู้ว่าถึงแม้ป๊ากับมาจะไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนคู่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังเป็นพ่อแม่ของไทก้าเหมือนเดิม ก้าก็ยังมีทั้งป๊าป๊าแล้วก็มีทั้งหม่ามีอยู่ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ตอนนี้ไม่นะคะ เรา happy ในจุดนี้ทั้งคู่เหมือนคุยกันแล้วก็คุยกันแบบเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องยัง drink ยังอะไรกันว่าแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเนาะเราก็สบายดีเนาะไม่ต้องมาทะเลาะกันเลยอ่ะให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะตอนนี้มีความสุขกับแบบนี้ทั้งทุกคนทุกฝ่าย